การศึกษาขั้นต้นของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี ได้เล่าเรียนหนังสือขั้นต้นกับพี่ชาย ซึ่งบวชเป็นพระ เพราะสมัยนั้นโรงเรียนประชาบาลยังขยายไปไม่ถึงถิ่นที่ท่านอาศัยอยู่ หลวงปู่ได้บันทึกเรื่องการเล่าเรียนขั้นต้นของท่านดังนี้ เมื่ออายุเก้าขวบได้เข้าวัดไปเรียนหนังสือไทยและหนังสือพื้นเมืองกับเพื่อนๆพระเณรเป็นอันมากที่วัดบ้านนาสีดานี่เอง โดยพี่ชายคนหัวปีซึ่งยังบวชเป็นพระอยู่เป็นผู้สอน และสอนตามแบบเรียนประถมกอกา มูลบทบรรพกิจ เราเรียนอยู่สามปีแต่เรียนไม่เก่งเพราะเราชอบเล่นมากกว่าเรียน สมัยนั้นโรงเรียนประชาบาลยังขยายไปไม่ทั่วถึง พี่ชายเราคนนี้แกบวชแล้วชอบเที่ยวหาประสบการณ์ต่างๆและมีความจำแม่นเสียด้วย เมื่อแกไปได้หนังสือไทยมาจึงนำมาสอนพวกเรา มีพระเณรและเด็กมาเรียนด้วยเป็นอันมาก จนบางคนมาเห็นเข้าถามว่าเป็นโรงเรียนหรือ พวกเราไม่ใช่เรียนแต่เฉพาะหนังสือไทยเท่านั้น สวดมนต์หนังสือธรรม ขอม พวกเราก็เรียนควบคู่กันไปด้วย เราเรียนอยู่สามปีจึงได้ออกจากวัดไป เพราะพี่ชายเราลาสิกขา เพื่อนๆนักเรียนของเราโดยมากก็ออกจากวัดไปด้วย เพราะไม่มีใครสอนหนังสือต่อ รวมความว่า หลวงปู่เรียนหนังสืออยู่กับพระพี่ชายสามปี พออ่านหนังสือไทยได้บ้าง แต่ยังไม่คล่อง แต่ท่านก็สามารถอ่านหนังสือธรรมะสำหรับให้พระและเณรเรียนได้คล่องแคล่วในเวลาต่อมา หลวงปู่ได้อธิบายหนังสือธรรมที่ท่านใช้เรียนในสมัยนั้นว่า จารเฉพาะธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งจารหมายถึงใช้เหล็กแหลมเขียนลงบนใบลานให้เป็นตัวหนังสือ เมื่อพระพี่ชายลาสิกขาแล้วก็ไม่มีใครสอนหนังสือต่อ ท่านจึงเลิกเรียนและออกจากวัดไปช่วยงานบิดามารดา แต่บิดามารดายังสนับสนุนให้เป็นผู้อุปถากพระอยู่ จนชาวบ้านไว้วางใจทุกอย่างในด้านปรนนิบัติรับใช้พระ บันทึกของหลวงปู่มีดังนี้ ถึงแม้เราจะออกจากวัดไปแล้วก็ตาม ชีวิตเราคลุกคลีอยู่กับพระเณรในวัดโดยส่วนมาก เนื่องจากเมื่อพี่ชายของเราสึกออกไปแล้ว พระที่เป็นสมภารอยู่ที่วัดไม่มี มีพระอคันตุกะมาเป็นครั้งคราว เราเองต้องเป็นสื่อกลางระหว่างพระกับชาวบ้าน รับใช้เป็นประจำ เช้าไปประเคนสำรับ เย็นตักน้ำกรองน้ำ เก็บดอกไม้ถวายแท่นบูชาพระ พระมามากน้อย อาหารพอไม่พอ เราต้องวิ่งบอกชาวบ้าน เราปฏิบัติอยู่อย่างนี้มาเป็นอาจินวัดตลอดหกปี บิดามารดาของเราก็สนับสนุนเราอย่างเต็มที่ ที่เราปฏิบัติพระท่านยิ่งเพิ่มความรักใคร่ให้แก่เรามากขึ้น เมื่อถึงเวลาเห็นเราช้าอยู่ ท่านจะต้องเตือนเสมอ แต่ไม่ใช่บิดามารดาของเราเท่านั้น ที่เห็นเราปฏิบัติพระได้เป็นอย่างดี แม้ชาวบ้านก็ดูเหมือนรักและเอ็นดูเราเป็นพิเศษ จะเห็นได้ในเมื่อมีกิจอะไรเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับวัดแล้ว จะต้องตามหาเราเสมอ จากการอยู่ใกล้วัดทำหน้าที่อุปถากพระมานานถึงหกปี ท่านจึงสนใจเรื่องบาปเรื่องบุญ และสุดท้ายก็เรื่องบวช ตอนนี้เรารู้สึกสนใจเรื่องบาปเรื่องบุญขึ้นมาก สงสัยและขัดข้องอะไร มักไต่ถามบิดาเสมอ บิดาก็มักจะสนใจในตัวเรามากขึ้น ตอนกลางคืนเวลาว่าง ท่านมักจะสอนให้รู้คติโลก คติธรรมเสมอ เรายังจำคำสอนของท่านไม่ลืม ท่านสอนว่าเกิดเป็นลูกชาย อย่าได้ตายร่วมเร็ว เร็วหมายถึงป่าช้า หมายความว่าเกิดเป็นลูกผู้ชาย ต้องพยายามขวนขวายหาความรู้วิชานอกบ้านเดิมของตน ถึงแม้จะตายก็อย่าได้มาตายบ้านเกิด คติของท่านนี้ถูกใจเรานัก เพราะเรามีนิสัยชอบอย่างนั้นอยู่แล้ว หลวงปู่ได้เรียนถามบิดาเกี่ยวกับเรื่องการบวช เมื่อเราถามท่านว่า ผู้บวชกับผู้ไม่บวชทำบุญใครจะได้บุญมากกว่ากัน ท่านตอบว่า ผู้บวชทำบุญเท่าโป้มือ ได้บุญเท่าสองกำปั้น แล้วท่านชูมือให้ดู ผู้ไม่บวชทำบุญสองเท่ากำปั้น ได้บุญเท่าหัวโป้มือ เราได้ฟังเท่านั้นก็เต็มใจ ทั้งๆที่ยังไม่ทราบคำอธิบายของท่าน เพราะนิสัยของเราชอบสมณเพศอยู่แล้ว เรายังจำได้อยู่ เมื่อเราเข้าไปอยู่วัดใหม่ๆ ไปที่วัดแห่งหนึ่ง กับพี่ชาย เห็นสามเณรรูปหนึ่งผู้มีมารยาทดีเข้าแล้ว มันนึกให้เลื่อมให้ใส เจือด้วยความรักมาก ในสามเณรรูปนั้นเป็นพิเศษ ไม่ว่าแกจะเดินเหินไปมา ทำธุรกิจใดๆอยู่ก็ตาม สายตาของเราจะจับจ้องสายไปตามแกทุกขณะ ยิ่งเพ่งก็ยิ่งน่ารัก น่าเลื่อมใสขึ้นเป็นลำดับ เวลากลับมาแล้ว ภาพอันนั้นก็ยังติดตาเราอยู่เลย ในใจนึกอยู่อย่างเดียวว่า เมื่อไหร่น้อเราจึงจะได้บวช เมื่อไหร่น้อเราจึงจะได้บวช อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา